กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกีเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีทางเกม ROV เขาได้แจกโค้ดไอเทม และปลอดภัยจากการแบน ไอ ดี หรือคนอะไรมโนอะไรหลายๆอย่างอะที่ว่า เออ ใส่โค้ดเข้าไปแล้วโดนแบน ไอ ดี อะไรเนี่ย เออ ผมทางทีมงานเขาบอกมาว่าโค้ดตัวนี้ไม่โดนแบน เป็นโค้ดที่ถูก เออ ถูกกฎหมาย เออ พูดง่ายๆ และโค้ดตัวนี้ของ ของในโค้ดน่ะ เออ ที่ทางทีมงานเกมเขาแจกมาคุ้มมากและก็ดีมาก มีอะไรบ้างไปดูกัน นี่นะ โค้ด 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 โค้ดอันเดียวนะ โค้ด ผมได้อะไรเนี่ย โค้ด โค้ด โค้ดอยู่ไหนวะ ได้ ได้นี่ ลีเลน่า เจ็ดวันอะท่านผู้ชม เจ็ดวัน แต่ถ้าหากเรามีแล้วมันก็จะขึ้น สามสิบห้า เพชร มีลีเลน่าแล้วก็อะไร ลีเลน่าแล้วก็ลินดิสหรือเปล่า ขอผมมีไปผม ผมมีแล้ว ผมได้เปิดมันเลยได้ สามสิบห้า เพชร ลีเลน่าแล้วก็อะไรอีกวะ ตัว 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 ตัวไหน ลีเลน่าเรียวมะ เออ เนี่ย เรียวมะ นี่อะไรวะ เนี่ย ลีเลน่าเรียวมะ แล้วก็เรียวมะก็เจ็ดวันเหมือนกันนะ อย่างละเจ็ดวันอะ ลีเลน่าเรียวมะ แล้วก็ตัวไหนวะ ลีเลน่าเรียวมะ แล้วก็ลินเดสใช่ไหม เออ น่าจะใช่ เท่า เท่า เท่าที่จำได้อะ เออ จำแล้วก็เป็นลูกแก้ว ลูกแก้วหนึ่งลูก อืม ให้มาด้วย ลูกแก้วหนึ่งลูก แล้วผมก็ทำการลุ้นเรียบร้อย ในกล่องสุ่มสกินฮีโร่ โค้ด สำหรับโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมบอก โค้ด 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 แล้วก็เข้าไปที่กิจ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ย ตรงรูปของขวัญเนี่ย แล้วก็ประกาศ ประกาศเกม แล้วก็เนี่ย แลกไอเทมโค้ดที่นี่ แลกเลย คลิกแลกเลย ปึ๊บปึ๊บรอมันก่อนนะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ใส่โค้ด ใส่โค้ดที่นี่เนี่ย เนี่ยโค้ดตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมให้ไว้ที่ล่างคลิปนะ โค้ด กดยืนยันนะ แล้วก็กดยืนยันนะ แต่ผมกดแล้วนะ ผมกดมัน แต่สำหรับโค้ดตัวนี้อ่ะ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี หนึ่งต่อหนึ่งครั้ง โค้ดตัวเนี้ย รีบ รีบรับนะ ไม่ ไม่รู้ว่าจะหมดเขตวันไหนนะ ตามจริงก็เมื่อ เมื่อวานแหละ เพิ่ง เพิ่งรู้ไง เออ รีบรับนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับใครที่อยากทราบโค้ดใหม่ๆอะไรอะไรอีก ก็กดติดตามช่องของผมเลย ที่ด้านล่างคลิป แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ